อ่ะสวัสดีงามๆวันปีใหม่แก้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่ะกินสดๆใหม่ๆนะครับร้านปี่หน้อยทอดตับเด้อ เออพอปี่หน้อยใส่ตับใส่หยอดนั้นนะครับ วันนี้ปี่หน้อยจะซ่าครับ พริกซอยพริกแดงใส่ซอยตะไคร้ใส่ พริกลาบปี่หน้อยใส่ โอ้ อันนี้ดีมันเป็นดีแต้นะครับดีแต้ดีพกครับใส่เข้าไปเอาขมริ้วเลยนะ อืม น้ำปลาใส่ไปเห็นน้อย อ่ะ ผักป้อมใบหอม ผักไผ่หอมดวนใส่เข้าครับ ซานี่ต้องใส่เลือดหลายๆน้อยนะครับเนาะอ๋อ ก็สักไข่ซอยใส่หลายๆครับกินซามันบะคาวดีเนาะ ปีใหม่ หลับกินซาเนาะครับเนาะ โอ้เหมาะขนาดพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ชูรสไปเห็นน้อย มีพริกลาบไปน้อยแล้วใส่กับชูรสเติมกับน้ำปลาเติมเกลือน้ำปลาปรุงรสตันนะครับ นี่ครับ ซาร้านปี่หน้อยเนาะ โอ้โหพี่น้องครับ มาเด้อครับมาได้กลับบ้านกลับจองมากินลาบกินซาร้านปี่หน้อยครับ กับข้าวเมืองเมืองมีกูสิ่งกูอย่างครับมีลาบมีซามีลู่เนาะยำกลุ่มควาย มีหมดครับแกงแค่กบแกงแค่ไก่แกงแค่หอย แกงอะไรอย่างเมืองเมืองมาบ้านปี่หน้อยครับบ่ผิดหวังครับ โอ้โหโถ พอเถอะพอเถอะ ใส่เครื่องในหลายๆครับ กินลาบกินซาบ้านเฮาบ่ได้เครื่องในบ่ใครหลายเนาะครับเนาะมาเด้อครับมาเด้อ ใครบ่ได้กินข้าวน้ำข้าวตอนกับมา วันนี้ลูกค้าปี่หน้อยหลายหลายฝนกระตกครับ กับหมดสังโฆเหตุ พี่น้องบ้านเฮาคนเปิ้นบ่ได้กลับบ้านกลับจองกันนักกันหลายเนาะ ปี่หน้อยเปิ้นบ่ได้กินข้าวตอนกำเตือครับ โอ้เหมาะขนาดพี่น้อง โอ้โห ใส่เครื่องในหลายๆครับ ซอยบางๆนะ นี่ เรียบร้อยครับ โอ้ขมริ้ว มะขนาด โอ้ สะ มาลูกค้าก็เข้าร้าน มาครับมามา อ่ะข้าวน้ำข้าวตอนก็ไม่ได้กินลูกค้าก็หลายครับวันนี้ ขอบคุณจะนักจะหลายที่มาอุดหนุนปี่หน้อยด้วยครับเด้อนะครับ อ๋อพี่น้อง มันจะลำกว่าหลับกว่าซาบ้านเฮามันจะมีแหมกอ ตรงไหนหลายๆ เออเถอะเถอะ มา เอาพริกแดง ใส่ไปแถมครับ แด่ นี่ก็กระเทียมเนาะ โรยนี่หน่อยก็ สุดยอดแล้วครับ แวะมาเด้อครับเด้ออยากกินลาบกินซ่า ไปกินข้าวด้วยไปหน่อยครับ ข้าวก็ฮ้อนฮ้อนครับ ไปไปไปกินข้าวด้วยกันครับ มาเด้อครับมาเด้อมากินด้วยกันครับ วันนี้พี่น้อยกินซ่า โอ้เหมาะขนาดเอาอย่างสักแก้วกระดอแม่กินปีใหม่แล้วเอาอีกแก้วเด้อ จะเมาเฟ้อเหียสักวันมากๆกันนะ <laughs> นี่ปีใหม่แก้วแล้ว มันลักกินในห้องไงลูกค้าหลายทั้งนอก มา เนี่ยผมมักซ่าครับ เด้อ ลาบมากินกินซ่า โอ้โห อุ้ย ผมนิ้วเนี่ยมันเป็นดีแต่เนาะ ผักกาดคิวนี่พี่น้อยปลูกคนเดียวนะครับ เหมาะขนาด อืมไม่จัด